แม่คือช่วงเนี้ยหลานเล่นละครไง หนูก็เลยจะให้แม่ดูเพราะว่าเขาเป็นดาราท่านหนึ่งแล้วแล้วเขาก็จะแบบ
ค่ะ
ละครมันกำลังจะมาแล้วไง
เออให้เขาฝากละคร
แต่ว่าหนูจะให้แม่ดูซีนที่หลานเล่นก่อนห้ามดูนะ รอแป๊บหนึ่ง
ซีนนี้ฉันไปเฝ้า
ความแบบ
ไม่นางเก่งคืออันเนี้ยเป็นประเด็นที่คุยกับลุงโอผู้กำกับเลยว่า
ว่า
พูดตรงนั้นเลยว่าเขาเก่งกว่าแพทอะ
หมายถึงในเจน
วันแรก day one อะ
นั้นใช่ไหม
day one ที่แพทไปอะไม่ใช่แบบนี้อะแต่ day one ของเขาคือดีมากเลยอะ เขาแล้วบทอะแพทเห็นแล้วว่าแพทนั่งใส่หัวเลยว่าอะไรวะ ไม่มีอะไม่มีทางพูดได้อะไม่มีอะ นั่งดูหน้าจอว่าแบบไม่มี
ไม่เพราะว่าทางเรื่องเลดพูดคำเดียวแม่
ไม่ นางพูดเยอะมากวันนั้นอะแล้วนั่งส่ายหัวว่าแบบไม่มีทางอะยังไงวันนี้ต้องมี6เทคแล้วเดี๋ยวคนอื่นจะต้องรำคาญคือเราอะพอเรามาเป็นนักแสดงอะเราพูดกันตามตรงเลยนะว่า
พูดเยอะ ไม่มีหายไปแล้วต้องไปให้พี่เขาเปิด
กลั
ไปให้พี่เขาเปิด
วว่า เราลูกเราจะไปทำให้คนอื่นเขาลำบากเพราะต้องยอมรับว่าคนที่เข้าซีนกับเลสอะพี่แพนเค้กอย่างเงี้ย
อ่า พี่ปอปิยธิดา
หรือ พี่ป๊อกพี่แจ๊บอะไรเงี้ยคือเขาเป็นมืออาชีพสิ่งหนึ่งที่แบบ
เออ
โหแบบเซอร์ไพรส์เลยคือบทแบบพูดกับแม่สองคนอะในเรื่องอะ
เซอร์ไพรส์ อืม
โหนี่ส่ายหัวเลยว่าแบบ ไม่ได้
กลัวจำไม่ได้ใช่ไหม
แต่พอ5 4 3 2ไม่ใช่แค่เขาจำบทได้เต๋าเขาจำ blocking ได้อย่าลืมนะทุกคนว่าการเล่นละครมันไม่ได้แค่พ่นบทนะ
อ่า อ่าใช่
แล้วมันก็ไม่ได้เป็น feel พิธีกรแบบที่มานั่งสัมภาษณ์นึกอะไรในหัวถามเต๋า
เออ เออจะเดินตรงไหนก็ได้หรือไม่ใช่
เต๋าตอบเปลี่ยนคำถามอยากทำอะไรนะ นอกจากบทที่ต้องจำอ่ะเขามี blocking เว้ยเช่นก่อนแม่เข้ามาเขาต้องเหม่อมองฟ้าเพื่อคิดถึงพ่อ
อืม เออเมื่อมองฟ้า
พอแม่เข้ามาเขาต้องหันไปพูดกับแม่ประโยคนี้
อืม
และเดี๋ยวแม่จะลุกออกไปเพื่อไปเลื่อนรถและเขาต้องกลับมานั่ง position เดิม
เออการเป็นนักแสดงมันมีอะไรมากกว่าการที่แบบต้องจำบทได้
เขาทำได้ ใช่ซึ่งวันนั้นนั่งดูแล้วเราพูดเลยว่าฟูมากแล้วก็พูดออกมาเลยอะว่าลุงโอ day one ของเลสกับ day one ของแพทไม่เหมือนกันเลย
อืม
ของแพทไม่ใช่แบบนี้และแต่ประจวบด้วยว่าคนในกองอะน่ารักมาก
ใช่
แล้วลุงโออะใจดี
อืม
คือแพทจะบอกเลยว่าทุกอย่างอะมีผลกับเขาหมดในเรื่องชื่ออะไรครับ
อาม
แปลว่า
มือ
แขน อันนี้เล่นมุกแหละ
เล่นมุกใช่ไหม
เออเล่นมุก น้องอาร์มแม่ชื่ออะไรในเรื่อง ไม่รู้เพราะปกติในเรื่องเรียกแต่แม่ครับ
เรียกแต่แม่เรียกแต่แม่ครับ เลนชอบฉากไหนมากที่สุดที่เล่นมา
ตกน้ำ
ชอบฉากตกน้ำแล้วฉากตกน้ำอ่ะ
แล้วฉากนั้นก็เป็นฉากช็อตมากอีนี่คือกลัวกังวลแล้วก็ยังคุยกับเต๋าว่าถ้ารู้ว่าลูกอ่ะ
เออ จะแบบต้องมีฉาก
ต้องเล่นฉากเนี้ย
เออ
จะลางานจะให้เต๋าลางานเลย
อืม
เข้าใจปะเรายังไม่ชอบตกน้ำเลยแล้วลูกเรา6 ขวบในเรื่องคือต้องตกแบบไม่รู้
ทำไมถึงชอบฉากตกน้ำอ่ะ
สนุก
สนุก สรุปที่แม่คิดอะคือผิดหมดเลยคือลูกอะ enjoy มากแบบไปกอง enjoy วิ่งเล่นแม่กลัวไปหมด
Enjoy เพราะอะไรรู้ป่ะมันบอกไม่ให้แพทไปลงไปกองทำไมถึงไม่ชอบให้แม่ไปกอง
เพราะว่า บางครั้งหนูบอกว่าแม่ไม่ต้องไปทำไม
ทำไมถึงไม่อยากให้แม่ไป
เพราะว่ากลัวเก่ง
กลัวเกรง
กลัวเกรง ดุดุ
เฮ้ยบทเมื่อวานที่เราต้องพูดอะที่เราซ้อมอะที่เลสอัดเสียงไปให้พี่เขาอะพูดว่าอะไรนะ
แม่ครับไฟแดง
เออ เป็นไงล่ะ
รู้ไหมว่าทำไมต้องอัดซ้ำในฉากมันพูดว่าไฟแดง
<laughs> เดี๋ยวเราพูดไปดิ
แม่ครับไฟแดง
ไฟแดง
เออ การเล่นละครทำให้แบบว่าหลานเราพูดชัดขึ้นนะ
พูดชัดขึ้น เลยมีปัญหากับงองู
งองู
5 4 3 2แม่ครับ
5 4 3 2
แม่
ทำไม
เขิน
ครับทำไมเราต้องย้ายมาอยู่ที่นี่หรอครับ
เราต้อง
เออ
ซึ่งลุงโอ๋ชอบตรงที่เลดอะ เล่นธรรมชาติธรรมชาติก็คือ เขาจะไม่มีอย่างนี้คือบางคนที่เจนเวทีอะจะเป็นแบบ
อืม
แม่ครับหรือแบบ
เออเออเออ
ไม่นะแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็คือปั้นปั้นปั้นหน่อย
อาจจะปั้นหน่อย
เออ
แต่อันนี้เขาเป็น feel แบบ
ใจจอย
แม่ครับทำไมเราต้องย้ายมาอยู่ที่นี่เหมือนมันพูดกับแม่จริงๆอะ
ก็คือเออ มันจะมีฉากหนึ่งพี่แพท ฉากที่แม่เล่าให้หนูฟังอะฉากที่มันร้องไห้อะ
โดนฉุดกระชาก
โดนฉุดกระชาก
ถามว่าคิดอะไรอยู่มันตอบว่าอะไรปะคิดว่าแม่กำลังดุอยู่
จบร้อง
น้ำตาไหล
ก็ต้องคิดยังไงอะถึงแม่กำลังดุอยู่แล้วถึงต้องน้ำตาไหลอะ
อันนี้จริงๆอะสิ่งหนึ่งอะเลสอะรับละครใช่ปะเลสอะชอบ
เออ ซึ่งเรื่องนี้รับเอง
รับเองอ่ะฝากละครหน่อยดิ
อุ้ยอย่าเพิ่งยิง ฝากละครหน่อย
เรื่องอะไรนะลูก
สงครามเงิน
ฝากยังไงฝากยัง
สงครามเงิน on air ทุกวันเสาร์อาทิตย์
ไง
เสาร์อาทิตย์
เวลา 3:45
3:40
45
3:45
3:45
ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD
3 ทุ่ม
ให้ข้างล่างเมื่อกี้
ช่อง 34
34
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เออ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ไป
ลุย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเงินเท่านั้นที่น็อก everything ไหมล่ะเนี่ย ต้องเปิด sound ประกอบไหม
ขอบคุณค่ะ อากาศแม่ ขอบคุณครับอยากพูดอะไรกับแม่เร็ว
ขอให้แม่รวยรวย
อะไรนะ
ขอให้
ให้แม่รวยรวย
ขอให้เลย
ขอให้แม่รวยๆแล้วอะไรอีก
ขอให้แม่รวยรวย รู้เลยว่าพูดกับลูกทุกวันว่าอะไร
แล้วอะไรอีกรวยๆอย่างเดียวเลยเหรอรัก
ไหนร้องเพลงรวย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 ดิ เอาดิ รวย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 แล้วเต้นด้วย
ไหน 1 2 3
รวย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  เร็วเร็ว
เป็นเขินไปแล้วล่ะ
เป็นเขิน
วันแม่ปีนี้ คน
ขอให้แม่โชคดี
ขอให้แม่โชคดี
ขอให้
คือแพทรักแล้วก็รักทุ่มเทอยู่แล้วในทุกๆวันแล้วก็ใส่ใจดูแลทุกวันอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าลูกๆทุกคนคงเป็นอย่างนี้คือรักแม่ในทุกๆวัน
สุดๆ อืม อืม
ก็คือทุกวันเป็นวันพิเศษไม่ใช่แค่วันแม่อย่างเดียว
อืม
อะไรที่แบบ คิดว่าอยากทำแล้วตัวเองแบบทำได้ไม่เดือดร้อนก็ทำเลยค่ะ
อืม
คือแต่ละบ้านแต่ละที่อ่ะ สไตล์การเลี้ยงดูไม่เหมือนกัน พื้นฐานครอบครัวไม่เหมือนกัน บ้านไหนสะดวกแบบไหนก็ทำ
ก็ทำเท่าที่ทำได้
ใช่เท่าที่เราทำได้
นี่ก็เห็นพี่แพทเป็นแม่เหมือนกันนะ
น่ากลัวมาก
จริงว่าจะขอตังค์อยู่เหมือนกัน
เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกคนไม่ว่าคุณแม่จะเป็นคุณแม่ที่เป็นครอบครัวที่แบบอยู่กันพร้อมหน้าหรือว่าเป็น
อืม
single mom นะคะแพทเป็นกำลังใจรู้ว่าการเลี้ยงลูกหนึ่งคนอ่ะไม่ง่ายเลยแต่รู้ว่าถ้าเราทำด้วยใจโดยด้วยความรักมันจะผ่านไปได้ด้วยดี
อืม ไม่ง่าย
และก็สู้ๆนะคะ คุณแม่ทุกคนเลยค่ะ
รวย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 แปะแปะ